สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องคุณลักษ์พักผ่อนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเบคอน ห่อ เห็ดเข็มแล้วก็ย่างเนยนะคะ เบคอนเราก็ซื้อมาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็ดเข็มนี่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อกันค่ะ แล้วเดี๋ยวมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วเราย่างด้วยเนย เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ นี่นะคะ พอพันแล้วมันก็จะได้ลักษณะนี้ แต่ปกติเขาจะใช้ไม้จิ้มฟันกันเนาะ แต่เราจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ มันจะได้หลายอันหน่อย เนี่ยค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็ เบคอน เราจะใช้ทั้งแผ่นเลยค่ะ เราไม่หั่นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็วางอย่างนี้เลย เห็ดน้อยเห็ดมากตามใจชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นไปเลย พันไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้อันใหญ่ ก็เอาไม้นี่เสียบ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราทำจนเสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปย่างกันค่ะ นี่นะคะ เห็ดเข็มของเราก็พันกับเบคอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปย่างเนยกันค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ ผงชูใจค่ะ หอมเนยมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูเบคอนพันเห็ดเข็ม จิ้มซีฟู้ดนี่นะคะ มาชิมซิ ชิ้นแรกจะเป็นยังไง น้ำจิ้มเปรี้ยวมาก รสชาติดี หอมเลยค่ะ เป็นเมนูเพิ่มคอลลาเจน อร่อยอ่ะ อันนี้เราพันชิ้นเล็ก เป็นเมนูเพิ่มความอ้วนนะคะ ทั้งเบคอนก็เป็น3ชั้น ย่างกับเนยอีก มันอร่อย น้ำจิ้มทำเองก็หอมมะนาวนะคะ ใช้มะนาวสด แซ่บมาก อร่อยมาก เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เบคอน พันเห็ดเข็ม